เมื่อกี้อาจารย์พูดถึงว่าถ้าเกิดเรามีกองบุญกองกุศลอยู่ข้างบน ถ้าเรายังไม่ตายเนี่ยจะมีคนเฝ้ากองบุญกองกุศลอยู่
ครับ
นะครับ คนนั้นเนี่ยโดยทั่วไปเขาเป็นใครครับอาจารย์หมายความว่าเขาต้องมีความเกี่ยวพันกับ
เราจะมีมีความต่อเนื่องกัน
ครับ
อาจจะเป็นเพื่อนเป็นฝูงเป็นญาติพี่น้องกันมา
ครับ
นะฮะเขาว่าคนเอาดิฉันน่ะหรือผมน่ะเป็นญาติพี่น้องเป็นเพื่อนกันในอดีตแต่ไม่เกิดก่อน
ครับ ครับ ครับ
อ่าไม่เกิดแล้วผมได้รับอนุญาตจากโลกทั้งสาม
ครับ
ให้มาเฝ้าที่นี้ไว้เพื่อเอาบุญเล็กๆน้อยๆใส่ตัวเองไว้เพื่อไปเกิดในโลกมนุษย์ชาติหน้า
ครับ ครับ
นะบุญเล็กๆน้อยไม่รู้จะได้แค่ไหนนะฮะ
ครับ ครับ
นะดูไม่มากได้น้อยส่วนมากจะได้อยู่ที่โลกมนุษย์ตามไป
ครับ
นะฮะ
ฉะนั้นถ้าเรากลับไปมองตามพระไตรปิฎกเขียนเหมือนกันเลยนะครับอาจารย์สวรรค์ก็มีอยู่หกชั้นครับตั้งแต่จตุมหาราชิกาไล่ขึ้นมานะครับดาวดึงยามาดุสิตนิมมานรดีจนถึงปรนิมมิตวสวัตตีอะไรเนี่ยนะครับอ่านยากพอสมควรคงจะได้ขึ้นหรือเปล่าไม่รู้ชั้นนี้นะครับ <laughs> ทำบุญทำกุศลอะไร ที่ถึงจะขึ้นไปอยู่สวรรค์พวกนี้